สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เอาสมเด็จนะครับ เป็นพระที่เนื้อขาวสะอาดนะครับ เนื้อขาวสะอาดนะครับ ซึ่งสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็มีหลากหลายเนื้อนะครับ ออกขาวอมเหลือง ออกเหลืองนิดๆ ออกขาวนวลเหมือนแป้งนะครับ ก็มีนะครับ ออกสีเข้มๆ ช้ำก็มีนะครับ แล้วแต่สภาพ แล้วแต่วาระการทำนะครับ ซึ่งสมเด็จเนื้อขาวๆ เนี่ย ในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็ไม่ได้รับการยอมรับนะ มีข้อมูลนะครับ มีข้อมูลอ้างอิงจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ ของพลาย ชุมพลนะ ก็อย่างเช่นว่าเมื่อปี 2513 เนี่ย มีเถ้าแก่หรือว่าเป็นเสี่ยใหญ่เกี่ยวกับการทำเรือนะครับ เขาก็มีอยู่องค์หนึ่งนะครับ มันก็เป็นสีขาวๆ แหละนะครับ เขาก็ได้ปล่อยเช่าปล่อยอะไรไป แล้วก็มีคนที่เช่าไป เขาก็ไปประกวดติดรางวัลนะครับ พอประกวดติดรางวัลปุ๊บ ก็มีคนเช่าต่อไปนะครับ ซึ่งในปี 2519 นะฮะ 2519 จำได้ว่ามีคนซื้อไปประมาณ 500,000 บาทนะครับ เป็นพระเนื้อขาว อันนี้อ้างอิงจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ จะเล่าให้ฟังว่ามันมีการซื้อขายกันจริงนะครับ คือก่อนหน้านี้ไม่ได้รับการยอมรับนะครับ แต่มีการซื้อขายจริงแล้ว เจ้าของเขาเนี่ยก็แบบไม่มีกำลังใจเนาะ เอาไปให้เซียนใหญ่บนห้างนะครับ ซึ่งก็มีชื่อเสียงคนหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่ามันเนื้อขาวเกินไป มันไม่ดีนะครับ ไม่ดี เจ้าของพระนี่ก็ขาดกำลังใจนะครับ เอาไปรมควันให้เป็นสีดำ ออกดำๆ คล้ำๆ มานะฮะ แล้วก็เก็บไว้นะครับ พอดีมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ถ้าผมก็ไม่อยากเอ่ยนามนะ เดี๋ยวลองไปหาอ่านดูแล้วกันนะครับ ในไทยรัฐออนไลน์ของพลาย ชุมพลนะครับ ก็ได้มาซื้อนะครับ ในราคา 1,300,000 บาทนะครับ ยุคสมัยนั้นนะฮะ ตั้งแต่ปี 2510 กว่านะครับ พอสักพักหนึ่งก็เจ้าของเดิมเขาก็มาซื้อคืนนะครับ ในราคา 1.3 ล้านกว่าๆ พร้อมตลับเพชรตลับทองอะไรของเขาเนี่ย อันนี้คืออ้างอิงนะครับว่า ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งสมเด็จสีขาวๆเนี่ยเนื้อขาวๆเนี่ยมีจริงนะครับ ซึ่งถ้าได้ส่องจริงๆแล้วเนื้อจะสวยมากนะครับ ส่องแล้วจะหลงนะฮะส่องแล้วจะหลงมันสะอาดตานะองค์จริงเนื้อจะเป็นสีแบบนี้เลยนะฮะทีนี้เรามาดูว่าเป็นยังไงว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง เราดูจากเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเห็นไหม นี่คือเส้นซุ้มเป็นองค์เกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มคมมากนะฮะการแกะพิมพ์นะครับ หัวเข่าสูงฐานต่ำนะครับฐานสูงหัวเข่าต่ำ slope ฐานสิงห์นะครับ มี ร่องตรงนี้จำดีๆนะครับถ้าองค์ไหนที่ติดชัดจะเป็นร่องแล้วก็จะเฉียงเฉียงขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยคมขวานฐานสิงห์ คมขวานก็คือไอ้ตรงเนี่ยแหละที่มันลาดเอียงลงมาไม่ใช่เส้นนูนตรงนี้นะ ไม่ใช่เส้นนูนตรงนี้ก็คือเห็นไหมท่านจะสังเกตมันเหมือนคมขวานอ่ะมัน slope ลง slope ลงเนี่ยแต่ฐานสิงคืออันนี้เนี่ย ฐานสิงคืออันนี้แต่มันจะเป็นสามเหลี่ยมลงเหมือนคมขวานในบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเห็นเส้นแซมลางๆนะครับเห็นเส้นแซมลางๆเส้นพระทิพย์นะครับ เข่านะครับ slope ลงมาปลายพระบาทนะครับ ตรงนี้จะสังเกตได้ว่านะครับแขนศอกของพระสมเด็จวัดระฆังจะมาจบตรงปลายพระบาทนะครับเกือบทุกองค์นะครับอันนี้ไม่ใช่ตำหนินะ อย่ามาบอกว่าเงาเซียนมาไล่ชี้ตำหนิให้ก็คือมันเป็นลักษณะพิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นลักษณะพิมพ์ของวัดระฆังที่เราดูแล้วว่าวัดระฆังส่วนมากเขามีต้นแบบในการแกะพิมพ์มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแขนศอกตรงเนี้ยทิ้งดิ่งลงมายาวใช่ไหมมีเส้นพาดที่พาดมาแขนฝั่งเนี้ยจะยาวกว่าฝั่งนี้นะครับคือมันเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังอะนะครับเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังซึ่งไม่ใช่ตำหนินะ ฮะไม่ใช่ตำหนิขอย้ำว่าไม่ใช่แขนตรงนี้ก็จะลึกนะครับหัวไหล่ตรงนี้ก็จะคอดเว้าเล็ก slope ลงนะครับหัวไข่ตรงนี้จะนูนนะครับบางองค์ที่ติดชัดๆจะมีคอเห็นไหมฮะมีคอนะครับ เนี่ยที่ผมบอกย้ำตลอดว่าเส้นนี้จะไม่อยู่ตรงกลางนะ จะเยื้องมาด้านขวามือเรานิดๆฝั่งทางนี้จะสูงหน้านะหน้าตรงนี้จะสูงแล้วก็จะ slope ลาดเอียงลงมาฝั่งทางนี้นะครับถ้าองค์ไหนติดชัดๆนะจะเห็นหู หูข้างนี้ลำไรนะครับ นี่นะครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของสมเด็จวัดระฆังนี่ กรอบกระจกหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์ติดชัดๆก็จะลงมาประมาณนี้นะครับอันนี้มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะดูการ ตัดขอบข้างนะครับหด ยุบแยกนะครับ ตัดหดยุบแยกนะครับ ผมให้ดูเนื้อก่อนนะฮะให้ ดูพิมพ์ดูเนื้อก่อนเดี๋ยวค่อยส่องเนื้อให้ดูนะครับอันนี้เห็นไหมฮะมีการปริแยก ด้านหลังก็จะขาวนะครับ ขาวนวลเป็น ลักษณะ เป็นหลังเรียบนะครับ หลังเรียบ จะมีคราบเหนอะนะครับ หรือคราบยางปูนนั่นนะครับ หรือนวลปูนแล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะ ทีนี้ เนี่ยเนื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อแบบนี้เห็นไหมเห็นนวลปูนนวลแป้งอยู่ติดอยู่ผมลองขยายชัดๆดู เนี่ยนะครับเห็นไหมพวกการยุบย่นเหี่ยวในเนื้อนะครับ เหี่ยวในเนื้อ เนี่ยมีหลุมนะครับ มีหลุมเนี่ยการหดตัวของเส้นซุ้มนะครับ เหมือนขนมจีนนะครับเหมือนขนมจีนส่วนมากนะครับ สมเด็จวัดระฆังจะหดช่วงนี้ แล้วก็หดช่วงนี้นะครับ บางองค์นะครับ เกศนะครับทะลุซุ้มสะบัดมีเส้นขอบบังคับพิมพ์นะครับ วิ่งลงมา เม็ดมวลสารจะละเอียดนะครับ เป็นเล็กๆนะฮะเห็นไหมนี่เม็ดดำ เม็ดดำเนื้อขาวเนื้อขาวแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เนื้อขาว นี่การยุบ นะยุบตัวของขอบข้างเห็นไหมเป็นโพรงลงเข้าไปข้างใน ครับนี่ น่าจะเป็น ถ้าไม่การทูบก็อะไรสักอย่างแหละไม่กล้าฟันธงหรอกนะฮะแต่รู้ว่าเป็นสีดำก็แล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะว่ารู้ได้ไงรู้ได้ไง ก็ไม่รู้หรอกครับก็เห็นสีดำก็อาจจะเป็นขี้เถ้าอะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นก้านอะไรสักอย่างก็ไม่ได้กล้าว่า จะมานั่งบอกว่าก้านธูปหรือว่ากากอะไรนะครับ รู้แต่ว่าคือมวลสารที่ต้องมีในวัดระฆังอะไรนะ <laughs> โอเคไหมเราจะไม่อวดรู้นะฮะเราจะไม่อวดรู้เพราะเราก็ ไม่สามารถจะเอามาพิสูจน์ได้นะถ้างัดเอามาแล้วพิสูจน์ DNA ได้เหมือนมนุษย์เราก็น่าจะรู้ว่ามันคือการทูบหรือเปล่านะครับ แต่นี่เราสันนิษฐานอย่างเดียว เล่นพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ว่าจะปรมาจารย์อะไรทั้งนั้นนะฮะสันนิษฐานว่าอย่างเดียวเลยนะฮะมีแต่ข้อมูลมีแต่ทฤษฎีแล้วก็เอามาสันนิษฐานว่าเห็นเม็ดแดงๆเห็นเม็ดดำๆก็บอกว่าเป็นพระกำแพงทั้งๆที่คนทำเก๊ทำปลอมอาจจะไปทุบเอาอิฐในร้านก่อสร้างมาผสมก็ได้ใช่ไหมใครจะไปรู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เล่นพระมันเล่นอยู่บนทฤษฎีการสันนิษฐานทั้งนั้นนะฮะเราต้องหาทฤษฎีมาลบล้างกัน บางคนบอกอุ้ยเล่นพระต้องมีนะมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง หินขาวหินเทา มันก็ใช่นั่นแหละนะฮะแต่ว่าอย่าไปยึดแต่ว่าต้องมีหินขาวหินเทากากแดงกากดำอะไรเงี้ย คนทำปลอมเขาก็เอามาใส่ได้นะหินเทาหินขาวก็ไม่ได้แพงเหมือนเพชรนะฮะ <laughs> การก้านธูปมันก็เอาสีดำๆมาผสมใส่พอเห็นดำนะโอ้ก้านธูปก้านธูปนะ เนี่ยคนเรามันเล่นพระมันก็เลย เขาว่าอะไรก็ว่าตามกันมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูองค์รวมนะครับ มีเศษกากดำกากแดง มีความเก่าไหม มันฝังอยู่ในเนื้อแล้วมันหดมันยุบมัน แยกไหมนะครับ เนื้อสภาพบริเวณรอบๆเป็นยังไงนะฮะ ต้องคิดถึงตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาว่ายังไงก็ว่าตามมา ยิ่งเอาไปส่องกล้อง 1000x 10x 100x นั่นนะ เห็นทุกอย่างนะครับ เห็นทุกอย่างแต่ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ถ้าเอาสะกิดไป สะกิดไป แล้วก็ ไปตรวจสอบดู ตรวจสอบก็ไม่มีความมั่นใจอีก ไม่มีความมั่นใจตรงไหน อ้าวอย่างสมมติว่าเขา ทำผ้าเนื้อดินปลอมขึ้นมา เอาดินไปตรวจเช็คว่าดินนี้มีอายุกี่ร้อยปี ดินบนพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนมันก็มีอายุมากอะนะคะผมเกิดมาผมก็เห็นขี้ดินแล้วอะ แล้วไปตรวจหาสารแคนไซต์หานู่นหานี่ว่าดินมีอายุกี่ร้อยปี เฮ้ยดินบางทีมันอยู่มีอายุเป็นพันปีก็มีนะ ดินกว่ามันจะเป็นดินกว่ามันจะเป็นหินน่ะ กว่ามันจะเป็นหินปูนน่ะ มันไม่ใช่แค่วันนี้พรุ่งนี้มันก็จะเป็นนะฮะบางทีผมก็ไม่ค่อยเชื่อหลักวิทยาศาสตร์เท่าไหร่นะครับ เราต้องมานั่งคิดถึงความจริง พระเนื้อดินตรวจเช็คดูนะครับว่าพระมันต้องมีอายุ100 ปีเอาแล้วเขาไปเอาของเก่าๆเศษส่วนผสมของอย่างอื่นมา แล้วมันเก่าไหมมันก็เก่าอ่ะ นะฮะ ยิ่งอยากให้มันมีเก่าขนาดไหนก็ไปหาเอาดิ ในสถานโบราณวัตถุขี้ดงขี้ดินเศษหินเศษดินหยิบออกมานิดๆหน่อยๆเอามาป่นใส่บดใส่อ่ะ มีอายุตั้งหลายร้อยปีพอๆกันเลยนะถ้าจะไปตรวจหาแบบนั้นใช่ไหมฮะอันนี้คือผมให้ข้อคิดนะ คือต้องดูองค์รวมดูทุกอย่างเลย <laughs> แล้วสุดท้ายอยู่ที่ความชอบนะครับอยู่ที่ความชอบของท่านจริงๆพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนมาแล้วฮะเล่นซื้อขายกันน่ะ มีข้อโต้เถียงกันตลอดไม่ใช่ว่าเฉพาะตลาดล่างแบบเราๆนะครับบนห้างก็เหมือนกันนะฮะ ฝ่ายหนึ่งว่าแท้ฝ่ายหนึ่งว่าไม่แท้ ฝ่ายหนึ่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะผลสุดท้ายเขาก็ซื้อมาตั้งล้านกว่าบาทนะ แต่ เซียนบางกลุ่มบอกว่าไม่แท้นะเห็นไหม มัน สรุปแล้วมันอยู่ที่ วิจารณญาณของคนตรวจรับตรวจดูนะครับก็อาศัยทั้งนั้นแหละครับมันจะไม่สามารถตรวจเช็คได้ขนาดนั้นหรอกนะครับ ขนาดทองอย่างเงี้ยเอาไปตรวจดูดิ อายุกี่ร้อยปีอายุกี่ปีมันก็คือทองอ่ะกว่ามันจะมาเป็นทองกว่ามันจะเป็นแร่เป็นเพชร เป็นพลอยทับทิมอ่ะมันสั่งสม เก็บมากี่ร้อยกี่ล้านปีแล้วใช่ไหมฮะเหมือนกันดินก็เหมือนกันเนี่ยหยิบไปก้อนหนึ่งเราไม่รู้เลยว่าดินที่เราเหยียบอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย มันเป็นดินผ่านมากี่ร้อยปีแล้วเราก็ไม่รู้นะมันคงไม่เกิด ขึ้นช่วงแค่10 ปี20 ปีนี้หรอกนะ <laughs> อันนี้คือผมให้ข้อคิดเตือนใจนะไม่ได้ว่าอวดรู้อวดอะไรหรอกทีนี้เรามาดูเนื้อจริงๆจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแต่อาจลงกล้องอาจจะขึ้นเหลืองนิดนึงแต่ผมก็อยากจะขยายให้ท่านดูนะครับว่าเนื้อในเป็นยังไงนะครับ พูดเยอะเจ็บคอนะครับ นี่นะขยายให้ดูเนื้อนะครับนี่เนื้อ มีความเหี่ยวย่นในเนื้อนะครับมีความเหี่ยวย่นในเนื้อ เกศจะแหลมมาก นะครับ ดูทุกอย่างเลยนะครับดูทุกอย่างเลย อย่าไปยึดติดอันใดอันหนึ่งบางคนก็บอก เห็นอาจารย์ท่านนั้นออกมาว่าอย่างเห็นอาจารย์ท่านนี้ว่าอย่างท่านก็ไปเก็บแค่ความรู้เสร็จปลายๆที่เขามาเผยแพร่นะแล้วท่านก็จำแต่คำพูดเขามานะครับท่านไม่ได้ใช้หลักวิชาความคิดวิเคราะห์ตามคำพูดเขาเลยนะครับบางคนก็อาจารย์นั้นว่าอย่างทำไมไม่ไปดูของอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ ผมท่านดูผมก็ดูเหมือนกันแหละแต่ผมไม่ได้ไปงมงายหลงเชื่อนะครับกาลามสูตรนะครับที่เขาบอกว่า อย่าเชื่อเพราะตาเห็นอย่าเชื่อเพราะหูฟังอะไรประมาณนี้อย่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูอะไรเงี้ยตราบใดที่ไม่ได้คิดวิเคราะห์เองนะครับก็อย่าไปเชื่ออะไรมากมายนะฮะ อย่างองค์เนี้ยก็อย่าไปเชื่อผมเยอะนะผมพูดมาน้ำลายแห้งแล้วก็อย่าไปเชื่อผมเยอะท่านก็ต้องดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับมันจะใช่หรือไม่ใช่มันก็อยู่ที่ท่านแหละนะครับพระซื้อขาย5 ล้าน10 ล้าน100 200ไม่งั้นพระแผงพระตลาดที่เขาแบกกับดินอ่ะองค์ละ50 บาทองค์ละ100อ่ะ ทำไมคนหนึ่งซื้อคนหนึ่งไม่ซื้อคนหนึ่งไม่ซื้อคนหนึ่งซื้อ ใช่ไหม ก็เพราะมันมีความชอบไม่เหมือนกันไง พระแผงหนึ่งอ่ะมีพระอยู่10 องค์อ่ะคนเดินมาดูประมาณ10 คน20 คน บางคนก็ชอบองค์นั้นบางคนก็ชอบองค์นี้บางคนก็ขายไม่ได้เลย นะครับดูเนื้อไปด้วยนะครับดูเนื้อไปด้วยแล้วผมก็จะให้ข้อคิดเตือนใจไปด้วยว่าเล่นพระอย่าหลงงมงาย กับข้อมูลที่เราได้มาจาก การรับสารฝ่ายเดียวนะฮะต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับเนี่ย การยุบแยกย่น พระใหม่พระเก่ามันเป็นได้ไหมพระใหม่50-60 ปีผมไปดูพระที่50-60 ปีมันก็ไม่ยุบขนาดนี้นะ มันก็ไม่แยกขนาดนี้ นะครับ องค์นี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้ท่านก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับแต่ผมชอบนะผมชอบผมเรียกว่าผมชอบนะครับ เนี่ยนะครับ การปีนะครับคราบน้ำปูนนะครับแป้ง นะแป้งรองพิมพ์หรือน้ำปูนนวลแป้งนี่แหละฮะนวลดินนวลปูนนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่นวลดินนะนวลปูนนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยมีรูพุนนะครับรูพุนมี หนอนด้นเนี่ยหนอนด้นเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเล็กๆนี่ก็เรียกว่าหนอนด้นได้นะครับรูพุนไปเข็มที่มันเล็กๆเนี่ยพวกเนี้ยหนอนด้นนะฮะหรือว่าสังขยาเนี่ยเหมือนของเน่าอ่ะนะฮะ มีการเจาะของหนอนอะไรเนี่ยเขาถึงเอามาเปรียบเทียบนะครับมันเป็นลักษณะแบบไหน หนอนก็คงไม่เจาะเหมือนเดียวกันทุกอย่างหรอกนะ <laughs> มะม่วงหล่นต้นใต้ต้นบ้านผมเนี่ยผมไปนั่งดูพิจารณาดู บางทีมันก็เน่าอีกแบบหนึ่งบางทีมันก็ด้นอีกแบบหนึ่งมันก็มีหนอนนะแต่มันก็ไม่เหมือนกันสักลูกเลย เล่นพระแบบเงาเซียนแล้วปวดหัวเดี๋ยวก็ว่าอย่างเดี๋ยวก็ว่าอย่างใช่ไหมฮะ <laughs> นี่นะคือการปิยุบแยกนะครับจะไม่มีความคมนะฮะในร่องรอยแยกนะครับเพราะผ่านกาลเวลา นะครับ มันก็เหมือนดาบสองคมนะผมพูดแบบเนี้ยพระผมถึงบอกว่าไม่รู้แท้หรือเก๊นะครับดูเอาเองนะครับ ไม่รู้แท้หรือเก๊หรอกดูเองถ้าท่านชอบก็ชอบเหมือนผมถ้าท่านไม่ชอบก็แสดงว่าเราชอบไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นะฮะ <laughs> ที่ไหนฝนตกบ้างครับผมกทมอยากให้ตกมากไม่ยอมตกเลยนะฮะนั่งจักรแลเปียกแล้วนะฮะร้อนมากนะครับ นี่ตามขอบนะครับนี่คือการยุบแยกนะครับ ถ้าเราจำลักษณะเนื้อแบบเนี้ยถ้าเราชอบนะเราไปเจอที่ไหนเราก็หยิบได้นะ ของเก๊ก็มีนะ เอ้ย ของไม่ชอบแล้วกันนะไม่อยากว่าของเก๊นะครับของที่เราไม่ชอบเห็นก็มีนะแต่มันก็ใหม่ๆอะแหละเดี๋ยวจะหยิบให้สักองค์หนึ่งของเก๊มันจะเป็นยังไงอะ นี่ของเก๊นะนี่ของเก๊ ที่ผมไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบหรอกเคยชอบนะเคยคิดแล้วก็เคยหลงงมงายนะ ไปหยิบมาเห็นไหมมันไม่มีธรรมชาติเนี่ยมันไม่มีธรรมชาติรอยปาดเนี่ยมันเหมือนเขาขีดนะฮะความคมความอะไรเนี่ยตอนฝึกเล่นพระใหม่ๆก็โอ้โหได้พระของดีมานะมันนานเข้านานเข้าแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ ในอีกองค์นึงเดี๋ยวหาก่อน มันก่อนผมเอาให้เขาไปเกือบ200องค์อะพระที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่นะพระเก๊นะ หาไม่เจอละ แต่องค์นี้ผมเอาให้ชมแล้วกันองค์นี้ผมขึ้นคอติดตัวตลอดนะฮะองค์นี้สวย ชอบส่วนตัว นะครับ ตรงเนี้ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คือพระ แขวนโชว์ผมเลยนะครับผมไม่เคยเอาเข้าในเสื้อนะผมเอาไว้นอกเสื้อ <laughs> ชอบ นะครับ นี่ ให้ดูนะมีหลากแสงอันนี้เหมือนสีดินดิบอะนะครับอันนี้ก็จะสีปูนเปลือกหอยสุกขาวๆนะต่างกันเลยนะครับนี่พิมพ์เจดีย์นะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับ ก็คุยกันมาก็เนิ่นนานนะฮะ ก็หวังว่า ข้อคิดเตือนใจผม จะเป็นประโยชน์กับท่านนะพระไม่แท้ไม่เป็นไรนะครับแต่คำพูดผมนี่จากใจเลยนะครับ พระผมไม่แท้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะฮะก็ แต่คำพูดผมเนี่ยลองไปคิดทบทวนดูอาจจะใช่นะครับโดยใช้หลักการควยนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วก็สังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ว่าฟังด้วยหูเขาว่ายังไงก็อย่างนั้น ไปฟังอาจารย์นั้นมาได้ความรู้มานิดนึงก็โอ้นะฮะนี่เห็นไหมถ้าภาพใหม่ๆมันไม่แตกไม่แยกใช่ไหมฮะน้องแขนเนี่ยเห็นไหม ภาพใหม่ๆมันไม่แยกให้เรานะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม มันไม่แยกให้เรานะภาพใหม่ๆเนี่ย มันหดตัวเห็นไหมมันยุบเข้าไป เนี่ยมันหดม้วนเข้าไปเองนะฮะเนี่ยตามขอบนะครับ ซึ่งไม่มีใครจะมานี่ให้เรานะครับ จะขอเก็บภาพไว้นิดนึงนะครับ นี่ก็จะถ่ายรูปไปด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับอยู่ใกล้ๆลองแวะเข้ามาผมจะให้ส่องฟรีเลยนะว่าบ้านผมอยู่หมู่บ้านเดอะเบสถนนไทยรามันเนี่ยนะฮะ แถวเขตคลองสามวานะครับ ให้ส่องฟรีเลยไม่คิดตังค์หรอกนะครับ <coughs> ลองมาส่องดูพระเก๊ที่ผมเก็บเป็นยังไงนะครับ <laughs> นะครับก็อยากแบ่งปันนะอยากแบ่งปันความรู้ ที่คิดว่าจะเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ลองพิจารณาด้วยตัวเองแหละครับ พิจารณาด้วยตัวเองดีที่สุดดีกว่าไปเชื่อเพราะเขาว่านะครับ นี่ ขาวนวลนะครับขาวนวล ขอบล่างเห็นไหมมีการปิการยุบการแยก พระก็จะเหมือนจะแอนแอนโค้งๆนิดนึงนะครับเห็นไหมโค้ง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  ก็เข้าตัดด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะฮะ ก็มีรูพุนใบเข็มนะครับ เนี่ย พวกนี้สามารถเรียกว่าหนอนด้นได้นะครับ เนี่ย หนอนด้นนะฮะ เหมือนปุดขึ้นมาเหมือนหนอนเจาะ นะครับ พวกรูพุนใบเข็มเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ เป็นรูเป็นรูเป็นรูเนี่ย มีการหลุดของมวลสารไปนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนั่นแหละนะครับ สุดท้ายก็อยู่ที่ชอบนะฮะ โอเคครับผม หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มากนะครับ หรืออาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ท่านจะรับชมรับฟังแล้วก็คิดตามนะครับผม อันนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เจ็บไม่จนทั้งตัวเองและก็ครอบครัวนะครับผม สวัสดีครับ